สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ๊ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เจ๊ตุ่มก็พามาชมเป็ดบาบารี่พาลูกหากินนะคะ กำลังเล่นน้ำหาพาลูกหากินตั้งแต่เช้าเลยนะคะพี่น้อง ลูกเขามีสิบสองตัวนะคะ เป็นเป็ดเจ๊ตุ่มเองค่ะ พอดีฝนตก น้ำที่ทุ่งนาก็เยอะแยะ หาลงหากินที่ทุ่งนาเลยนะคะ เป็ดบาบารี่ค่ะ ลูกตัวเล็กๆกำลังออกหากินนะคะ หากินตามภาษาเป็ดนะคะ ตัวเล็กๆ น่ารัก ขยายได้สุดแค่นี้ละค่ะ ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ